ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้แอป kept จากธนาคาร krungsri ครับนอกจากจะเป็นแอปที่ให้เราได้ออมเงินที่ได้ดอกเบี้ยสูงแล้วครับเรายังสามารถลงทุนกองทุนรวมเพื่อต่อยอดเงินออมของเราและวางแผนลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะครับเรียกว่าวันนี้ครับเราสามารถบริหารเก็บออมเงินพร้อมกับลงทุนได้ครบจบใน kept แอปเดียวเลยนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมาอัปเดตล่าสุดให้ทุกคนกันครับว่าแอป kept เขามีฟีเจอร์อะไรออกมาใหม่บ้างรวมถึงนะครับจะมาสอนเจาะลึกทุกฟังก์ชันการใช้งานบนแอป kept ให้ทุกคนดูกันเลยครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงินอสังหาริมทรัพย์และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับสวัสดีครับผมวินอิทธิศักดิ์นะครับในคลิปนี้ครับเราจะมาคุยเจาะลึกอัปเดตล่าสุดของแอปออมเงินที่ได้รับความนิยมมากๆในบ้านเรานะครับนั่นก็คือแอป kept จากธนาคาร krungsri นั่นเองครับซึ่งก็ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยก็เป็น big fan ที่ใช้งาน kept เป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะส่วนตัวจากที่ใช้งานมาครับผมคิดว่า kept อะครับเขาออกฟีเจอร์ต่างๆออกมาให้มันเหมาะกับการออมเงินจริงๆครับสามารถจัดสรรแบ่งเงินออมได้เป็นสัดเป็นส่วนและแน่นอนครับสิ่งที่ทำให้แอป kept ได้รับความนิยมขนาดนี้ครับนั่นก็คือดอกเบี้ยเงินฝากนะครับในบัญชีหรือว่ากระปุก Grow ในแอป kept นั่นเองครับซึ่งถ้าเทียบในตลาดแล้วครับเขาจะให้ดอกเบี้ยถือว่าสูงเลยนะครับรวมถึงดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายให้ทุกเดือนและไม่มีเงื่อนไขการถอนนะครับอยากฝากเข้าอยากถอนออกตอนไหนก็ได้ตลอดเวลาเลยครับการสมัครแอป kept นะครับเป็นการเปิดบัญชีออนไลน์แบบไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับแต่ว่าเราจะได้ Virtual Passbook ในแอปพลิเคชันแทนครับโดยการเปิดบัญชีทั้งหมดนะครับเราสามารถทำได้ง่ายๆทำผ่านแอป kept ได้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแอป kept นะครับเมื่อก่อนเนี่ยหลายๆคนน่าจะคิดภาพว่าเป็นแอปที่สามารถใช้เก็บออมเงินได้อย่างเดียวนะแต่อย่างที่บอกไปครับว่าวันนี้เราสามารถใช้ kept ครับต่อยอดเงินออมด้วยการลงทุนในกองทุนรวมรวมถึงวางแผนลดหย่อนภาษีได้ในแอป kept จบในแอปเดียวเลยครับ และก็ต้องบอกว่าตอนนี้ครับแอป kept เนี่ยเขาได้ออกแบบ interface ออกมาใหม่นะครับให้เราใช้งานง่ายกว่าเดิมครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูทีละส่วนเลยครับเนี่ยครับพอเราเข้าแอป kept มานะครับส่วนด้านบนสุดเนี่ยนะครับจะเป็นเลขบัญชีของเรานะครับเราสามารถกด Copy นะครับเพื่อคัดลอกและเอาไปวางได้เลยนะครับส่วนต่อมาครับเราสามารถจัดเรียงกระปุกต่างๆนะครับตามการใช้งานของเราได้ถ้าเราใช้งานกระปุกไหนมากเป็นพิเศษเราก็เรียงขึ้นมาข้างบนก่อนได้นอกจากนั้นครับเราสามารถดูสัดส่วนเงินฝากแล้วก็เงินลงทุนของเราผ่านเมนู My Wealth ได้เลยนะครับนี่เมนู My Wealth อยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงครับเรายังสามารถขอหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายได้อีกด้วยนะครับและยังสามารถขอ e-statement นะครับได้จากหน้าแดชบอร์ดของทุกกระปุกที่เรามีเลยนะครับซึ่งต่อมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละฟีเจอร์การใช้งานบนแอป kept กันนะครับจำคอนเซปต์ที่เคยเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่า Kept จะใช้คอนเซปต์1กระเป๋า 4 กระปุกนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะทำงานร่วมกันภายในแอป Kept นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ เริ่มต้นจากกระเป๋า Kept ก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยให้เรานึกภาพว่าเป็นเหมือนกระเป๋าเงินของเราครับ ใช้ในการโอนเงินเข้าโอนเงินออกชำระค่าสินค้าอะไรต่างๆ ก็จะทำผ่านกระเป๋า Kept อันนี้เลยนะครับ โดยเราสามารถโอนจ่ายได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่มีเงื่อนไขและไม่จำกัดครั้งเลยนะครับในกระเป๋า Kept นะเนี่ยครับในกระเป๋า Kept อะครับสามารถโอนเงินผ่าน QR เลขบัญชี หรือว่าพร้อมเพย์ได้หมดเลยครับหรือนะครับเราสามารถแบ่งเงินของเราไว้ใช้แบบเป็นสัดเป็นส่วนได้ครับว่าแต่ละเดือนเราจะใช้เท่าไหร่นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็เก็บเข้าไปในกระปุก Grow แบบอัตโนมัติเลยนะครับก็คือฟังก์ชันเนี้ยครับจะช่วยให้เราบริหารจัดการรายจ่ายของเราในแต่ละเดือนได้ ไม่ให้เราใช้เงินเกิน budget นะครับอันนี้ดีมากๆเลยนะ ต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูกระปุกต่างๆกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่กระปุก Grow ก่อนนะครับกระปุก Grow เนี่ยเป็นกระปุกที่เหมาะกับการเก็บออมเงินที่สุดแล้วนะครับเพราะกระปุกนี้ครับให้ดอกเบี้ยสูงสุดถึง 2% ต่อปีเลยนะครับและสามารถฝากได้สูงสุดถึง 5 ล้านบาทเลยนะโดยดอกเบี้ยในกระปุก Grow เนี่ยนะครับเขาจะคิดให้เราทุกวันนะครับแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเป็นกำลังใจให้กับคนเก็บออมอย่างเราทุกวันที่ 28 ของทุกเดือนด้วยนะเรียกได้ว่าการฝากเงินในกระปุก Grow เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นดอกเบี้ยมันค่อยๆโตค่อยๆโตในทุกๆวันเลยนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มกำลังใจให้กับคนที่เก็บออมอย่างเราเนาะโดยถ้าเกิดว่าเราโอนเงินเข้ากระปุก Grow นะครับเขาจะนับเป็นจำนวนสลิปนะครับซึ่งเราก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดสลิปแต่ละอันที่เราโอนเข้ามาได้ด้วยนะครับต่อไปกระปุกที่2นะครับชื่อว่ากระปุก Fun นะครับกระปุกนี้ให้คิดภาพตามว่าเป็นกระปุกแบบเก็บเล็กผสมน้อยครับช่วยเพิ่มกิมมิคในการเก็บเงินของเราให้เราสามารถเก็บออมได้สนุกยิ่งขึ้นครับโดยกระปุก Fun นี้นะครับจะมีฟีเจอร์หลักๆอยู่2ฟีเจอร์ครับที่ให้เราช่วยเก็บออมเงินครับฟีเจอร์แรกครับเรียกว่าฟีเจอร์แอบเก็บนะครับโดยฟีเจอร์แอบเก็บเนี่ยนะครับจะแอบเก็บเงินของเราเล็กๆน้อยๆทุกครั้งเมื่อเรามีการโอนเงินหรือชำระเงินผ่าน QR code นะครับจากกระเป๋า Kept นั่นแหละมาเก็บไว้ในกระปุก Fun นี้ครับเพื่อค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยโดยเราสามารถระบุได้ด้วยนะครับว่าเราจะเลือกเก็บแบบจำนวนเงินต่อครั้งก็ได้ครับเช่นแอบเก็บ5บาทนะครับทุกครั้งที่โอนเงินออกไปหรือว่าชำระ QR code แบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะแอบเก็บเป็นเปอร์เซ็นต์ของยอดโอนหรือว่ายอดค่าใช้จ่ายก็ได้นะครับเช่นสมมุติเราตั้งแอบเก็บไว้ 10% ของทุกยอด transaction ค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราโอนเงินออกไป90บาทระบบนะครับก็จะแอบเก็บ9บาทนะครับเข้ามาในกระปุก Fun ให้อย่างอัตโนมัติเลยครับและแบบที่3ครับคือการปัดเศษขึ้นหรือว่าเหมือนกับการเก็บเงินทอนนั่นแหละครับลองคิดภาพตามง่ายๆนะครับสมมุติว่าเราโอนเงินออก89บาทนะครับและเราจ่ายแบงค์ร้อยไปนะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราตั้งเก็บหลักร้อยเนี่ยระบบก็จะแอบเก็บให้11บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งเก็บหลัก10นะครับระบบก็จะเก็บเงินให้เรา1บาทประมาณนี้ครับและพิเศษนะครับสำหรับคนที่แอบเก็บเก่งนะครับถ้าแอบเก็บครบ10ครั้งต่อเดือนนะครับทาง Kept เขามีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับรับดอกเบี้ยโบนัสในเดือนถัดไป 1% ต่อปี เป็นระยะเวลา 1 เดือนครับ และนอกเหนือจากฟีเจอร์แอบเก็บนะครับในกระปุก Fun ยังมีฟีเจอร์สั่งเก็บอีกด้วยครับสั่งเก็บเนี่ยก็คือการสั่งเก็บสั่งออมไปเลยครับว่าในทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆ สัปดาห์นะครับเราจะเก็บจะออมเงินเท่าไหร่สามารถตั้งค่าในฟีเจอร์สั่งเก็บในกระปุก Fun ได้เลยครับยกตัวอย่างนะครับเราตั้งค่าเก็บ 50 บาททุกสัปดาห์เนี่ยอย่างน้อยๆใน 1 เดือนนะครับเราก็จะมีเงินเก็บเงินออมแล้ว 200 บาทในเดือนนั้นๆเนี่ยครับเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้เราสามารถสร้างเงินเก็บเงินออมได้อย่างแน่นอนครับและกระปุกที่3ครับชื่อว่ากระปุก Together ครับกระปุกนี้ครับเป็นกระปุกที่จะช่วยให้เราสามารถเก็บออมเงินได้ตามเป้าหมายต่างๆของเราครับไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินแต่งงาน เก็บเงินค่าเทอมลูกนะครับจะซื้อบ้านใหม่ หรือว่าจะเก็บเงินสำหรับครอบครัวสามารถตั้งเป้าหมายต่างๆ ได้หมดเลยครับโดยกระปุก Together เนี่ยนะครับเราสามารถแบ่งแยกเก็บคนเดียวก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้เห็นเป้าหมายของตัวเองนะครับและก็แยกการเก็บออมของเราอย่างชัดเจนครับหรือนะครับเราสามารถชวนเพื่อนหรือว่าคนในครอบครัวนะครับมาร่วมกันเก็บเงินในแอป Kept ก็ได้เนี่ยครับในกระปุก Together เนี้ยเราสามารถใช้ฟีเจอร์ Together Invite Friend เนี่ยนะครับแบบนี้สามารถชวนเพื่อนที่ใช้แอป Kept เหมือนกันนะครับจากใน Contact List หรือว่าในมือถือนะครับหรือเชิญจากเลขบัญชีของเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับและเราสามารถ DIY กระปุกต่างๆ ในกระปุก Together ได้ด้วยนะครับด้วยการตั้งค่าเป้าหมายและใส่ชื่อกระปุกใส่รูปนะครับสร้างแรงบันดาลใจในการเก็บเงินก็ได้ครับและเขาก็ยังมี Together Goal Saving Progress นะครับเพื่อให้เราเห็นความคืบหน้าในการเก็บเงินของเราให้การเก็บออมสนุกยิ่งขึ้นครับและที่สำคัญในกระปุก Together เนี่ยครับเราสามารถดูทุกการใช้จ่ายในกระปุกได้อย่างโปร่งใสนะครับเพราะว่ายอดเงินยอดการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยเราก็จะรู้หมดเลยนะครับไม่ต้องมานั่งเช็คนั่งอัปเดตกันแล้วนะครับว่าเงินเข้าออกคืออะไรนะครับขอเพียงแค่เราโน้ตไว้นะครับคนที่เก็บเงินร่วมกันในกระปุกครับก็จะเห็นทุกความเคลื่อนไหวเลยนะครับว่ามีเงินเข้าออกอย่างไรบ้างรวมถึงได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเมื่อเงินออกจากกระปุกอีกด้วยนะครับและกระปุกที่ 4 กระปุกสุดท้ายนะครับคือ Kept Invest นะครับหรือว่ากระปุกลงทุนนั่นเองนะครับเป็นกระปุกที่เราสามารถต่อยอดเงินออมด้วยการลงทุนในกองทุนรวม ครบจบในแอป Kept แอปเดียวเลยครับโดยเรานะครับสามารถจัดการดูยอดเงินลงทุนนะครับพร้อมกับเริ่มต้นได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรให้ยุ่งวุ่นวายเลยนะในกระปุก Kept Invest นี้ครับเดี๋ยวผมพามาดูหน้าจอนะครับ กระปุกนี้คือกระปุก Kept Invest Power by Finnomena นะครับ เป็นกระปุกลงทุนใหม่ล่าสุดนะครับที่ออกแบบมาเพื่อออมและลงทุนครบจบในแอปเดียวนะครับ ในหน้า Kept Invest นะครับเราสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมได้ที่นี่นะครับต้องบอกว่าสะดวกมากๆนะ รวมถึงเลือกลงทุนกองทุนรวมได้หลากหลายบลจในที่เดียวเลยนะครับและมือใหม่นะครับสามารถเลือกลงทุนตามแผนก็ได้ใน Kept Invest ก็จะมีแผนการลงทุนให้เราเลือกนะครับหรือจะเลือกกองเองก็ได้สำหรับแผนการลงทุนนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยได้สรุปไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูพวกแผนการลงทุนต่างๆในกระปุก Kept Invest สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่แล้วได้เดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ให้ครับรวมถึงนะครับจะมี Knowledge Hub นะครับที่เราสามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมนะครับพร้อมกับอัปเดตข่าวสารต่างๆให้ทันสถานการณ์อยู่เสมอนะครับเราจะได้ไม่พลาดทุกจังหวะโอกาสการลงทุนครับและแน่นอนครับสำหรับคนที่มีรายได้สูงๆเนี่ยหนึ่งในปัญหาที่ทุกคนต้องเจอกันเลยนะครับก็คือภาษีเงินได้ประจำปี ที่ต้องเสียในแต่ละปีเนี่ยจะอยู่ใน rate ที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับการเลือกลงทุนในกองทุนรวม SSF RMF อะครับต้องบอกว่าจะช่วยประหยัดภาษีให้เราได้เยอะเลยนะครับ รวมถึงยังได้เก็บเงินออมระยะยาวอีกด้วย เรียกว่าคุ้มกัน 2 ต่อเลยครับ และอย่างที่บอกไปครับว่าวันนี้ kept สามารถวางแผนลดหย่อนภาษีได้แล้วนะครับด้วยกองทุนลดหย่อนภาษีไม่ว่าจะเป็น SSF หรือว่า RMF ครับโดยเราสามารถซื้อกองทุน Tax Saving ผ่าน kept Invest ได้เลยนะครับโดยเราสามารถเลือกกองทุนได้หลากหลายบลจนะครับชอบสนใจกองไหนก็สามารถเลือกได้ในที่เดียวเลยนะครับสะดวกมากๆนะครับพร้อมกับมีคำแนะนำกองทุนให้ภายในแอปอีกด้วยนะครับสำหรับวิธีสมัครแอป kept นะครับสามารถทำได้ง่ายๆ ภายใน 4 ขั้นตอนนี้เลยครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปดาวน์โหลดแอป kept นะครับแล้วก็สมัครใช้งานนะครับไม่จำเป็นต้องมีบัญชีของธนาคาร krungsri มาก่อนก็สามารถสมัครได้นะครับขั้นตอนที่2ครับให้กรอกข้อมูลตามบัตรประชาชนลงไปนะครับขั้นตอนที่3ครับให้เลือกยืนยันตัวตนด้วย krungsri iConfirm นะครับได้ที่ 7-Eleven ที่มีบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือที่ธนาคาร krungsri ทุกสาขานะครับหรือนะครับเราสามารถยืนยันตัวตนผ่านบริการ NDID นะครับผ่าน Mobile Banking ที่เราใช้งานอยู่ได้เลยครับและขั้นตอนที่ 4 สุดท้ายนะครับกลับมาสมัครต่อที่แอปพร้อมถ่ายเซลฟี่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตั้งค่าใช้งานเริ่มต้นใช้แอป kept ได้ทันทีเลยครับและพิเศษนะครับวันนี้ถ้าใครยังไม่ได้มีแอป kept นะครับผมแนะนำว่าให้รีบไปสมัครทันทีเลยนะครับเพราะตอนนี้ครับเขามีแคมเปญพิเศษครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 31 ธันวาคมปี 2566 นี้ครับคุ้ม 2 ต่อไปเลยฮะคุ้มที่ 1 นะครับเฉพาะลูกค้าใหม่นะครับรับโค้ดส่วนลด Shopee มูลค่า 100 บาทไปเลยครับเพียงแค่สมัครแอปนะครับและโอนเงินเข้ามาเก็บขั้นต่ำ 2,000 บาท 1 รายการ ภายใน 14 วันหลังจากที่สมัครเสร็จนะครับโดยลูกค้าจะต้องคงสถานะบัญชี kept ไว้ตามที่กำหนดด้วยนะครับและคุ้มที่ 2 นะครับสำหรับลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าปัจจุบันเลยนะครับรับโค้ดส่วนลด Shopee มูลค่า 100 บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุนกองภาษี Tax Saving Fund กับ kept Invest ครั้งแรกผ่าน kept Invest นะครับพร้อมกับได้รับอนุมัติและยืนยันหน่วยลงทุนภายในวันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 31 ธันวาคม 2566 ครับ โดยรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ kept ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์เว็บไซต์ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสรุปฟีเจอร์การใช้งานอัปเดตล่าสุดของแอป kept by krungsri ที่ผมเอามาฝากทุกคนกันนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ kept ไม่ได้มีไว้แค่ออมเงินอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่เรายังสามารถลงทุนและวางแผนลดหย่อนภาษีผ่านแอป kept ได้ด้วยครบจบในแอปเดียวเลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังวางแผนเก็บเงิน หรือว่ากำลังวางแผนลดหย่อนภาษีกันทุกคนนะครับแต่สุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับต้องอย่าลืมเลยนะฮะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับนักลงทุนอย่างเราต้องศึกษารายละเอียดข้อมูล และเงื่อนไขระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ทุกครั้งก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ